ใครที่ซื้อบ้านหลังนี้สามารถเดินทางไปยังรถไฟฟ้า BTS คูคตได้แบบไม่ต้องใช้รถส่วนตัวเลยนะคะแพรวหมายความว่ายังไงตามมาค่ะเดี๋ยวแพรวจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านบุณฑริกนิวสไตล์นะคะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะคะจะห่างจากตลาดลาดสวายเนี่ยแค่ 50 เมตรเท่านั้นเองตัวบ้านนะคะทำเลต้นๆโครงการนะคะ เข้ามาจากป้อมยามเนี่ยแค่ 150 เมตรเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าคุณสามารถเดินจากตัวบ้านนะคะ ไปยังตลาดลาดสวาย ซึ่งจะมีรถมินิบัสนะคะ ที่จะไปรถไฟฟ้า BTS คูคตเนี่ยจอดให้บริการอยู่นะคะ ตัวบ้านนะคะเนื้อที่ 34 ตารางวานะคะ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและหน้าบ้านกว้างๆแบบนี้เลยมาจอดรถนะคะในบ้านเนี่ยได้ 2 คันนะคะ หน้าบ้านก็สามารถจอดได้อีก 1 คันค่ะ หน้าบ้านหลังนี้นะคะ จะหันทางด้านทิศตะวันออกส่วนข้างบ้านตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่ว่างที่สามารถปลูกต้นไม้ได้อีกนะคะ หน้าบ้านทางนี้นะคะ จะหันทางด้านทิศเหนือค่ะร่มรื่นทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวตามเราไปดูในบ้านกันนะคะว่ารีโนเวทพร้อมอยู่ไว้ยังไงบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาดูในตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านเล่นสเต็ปแบบนี้เลยนะคะ ตัวบ้านเนี่ยนะคะ ปูกระเบื้องทั้งหลังเลยนะคะ เข้ามานะคะก็จะพบกับโถงโล่งๆอย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ที่เด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือจะมีกระจกนะคะ ด้านข้างบ้านเนี่ยบานกว้างๆแบบนี้เลย2บานทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งมากเลย ซึ่งฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นทางด้านทิศเหนือ ซึ่งจะร่มรื่นทั้งวันเลยนะคะ หลังนี้นะคะมีห้องครัวเรียบร้อยแล้วตามพามาดูค่ะ นี่ค่ะห้องครัวนะคะปูกระเบื้องนะคะ รวมถึงมีเคาน์เตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะครัวนะคะจะมีช่องแสงนะคะ ให้แสงสว่างในเวลากลางวันแบบนี้เลยตอนนี้นะคะพอไม่ได้เปิดไฟนะที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นแสงธรรมชาตินั่นเองนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเตรียมไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ ซึ่งก็จะมีก๊อกน้ำนะคะ รวมถึงท่อระบายน้ำทิ้งสำหรับเครื่องซักผ้านะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะปูกระเบื้องเนี่ยจนถึงเพดานอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะนี่ค่ะเล่นสเปซนิดนึงนะคะสำหรับโซนเปียกนะคะน้ำจะได้ไม่กระเซ็นเข้าไปโซนแห้งนะเดี๋ยวตามพาไปดูชั้นบนกันเลยนะคะ นี่ค่ะพิเศษมากเลยสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ชอบนี่ค่ะ บันไดกว้างๆนะคะ หลังนี้ต้องบอกว่าบันไดเนี่ยกว้างรับรองว่าเดินเนี่ยนะคะสะดวกสบายมากๆนะคะ มาดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนอนใหญ่เนี่ยนะคะ จะมีระเบียงภายในห้องด้วยนะคะ ซึ่งระเบียงนี้นะคะ ก็จะหันออกทางด้านทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ สามารถเปิดประตูรับลมได้เลยนะคะ ความพิเศษอีกอย่างของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือนี่เลยจะมีประตูคอนเน็กเข้าห้องน้ำนะคะจากห้องนอนใหญ่ได้เลยนะคะ มาดูภายในห้องน้ำชั้นบนบ้างนะคะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาจากโครงการเลยนะคะ ห้องน้ำชั้นบนนะคะ ก็จะเหมือนข้างล่างก็คือจะมีพื้นนะคะเล่นระดับสำหรับโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตามมาดูห้องนอนที่2